แคทช็อก สูญเสียไมเคิล พูพาร์ตคนที่เคยปรับทุกข์กันมาตลอด ดาราสาวแคทริยา อิงลิชสุดช็อกทราบข่าวไมเคิล พูพาร์ตพี่ชายที่เคยสนิทในวงการบันเทิงที่เคยปรับทุกข์กันมาตลอดจากไปไม่มีวันกลับ โดยแคทได้โพสต์ภาพไมเคิล พูพาร์ตพร้อมข้อความว่า ตกใจมากช็อกมากบอกไม่ถูกเลยเราเคยสนิทกันมากแบบพี่น้องกันจริงๆหลายปีมาแล้วพี่เคยโทรหาหนูตลอด ระบายและปรึกษาความทุกข์ในใจแต่แล้วเราก็ห่างกันไป หนูคิดว่าพี่โอเคและมีความสุขในชีวิตแล้วโกรธและเสียใจที่เราไม่ได้คุยกันต่อ และหนูไม่ได้รับรู้อะไรเลย ถามตัวเองตลอดว่าถ้าเรายังคุยกันอยู่หนูจะช่วยพี่ได้หรือเปล่า อย่างน้อยหนูก็ได้เป็นน้องสาวที่อยู่และรับฟังพี่ได้ เหมือนแต่ก่อนหลับให้สบายนะพี่ชาย พี่จะอยู่ในใจน้องสาวคนนี้ตลอดไปค่ะ